สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมดร.ศิริวัฒน์คองบุญจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยหน่วยวิทยาบริการคณะสังคมศาสตร์พุทธมณฑลจันทบุรีวันนี้รายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมเรามาสัญจรยังวัดพงช้างเผือกอำเภอแกลงจังหวัดระยองซึ่งมีท่านพระครูสิริภาวนานุโยคเป็นเจ้าอาวาสและท่านยังเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดระยองอีกด้วย วัดพงช้างเผือกแห่งนี้นะครับมีสมเด็จองค์ปฐมนะครับซึ่งอยู่ด้านหลังผมนี้นะครับประดิษฐานอยู่ที่วิหาร100 ปีพระราชพรหมยานนะครับและในการนี้วัดพงช้างเผือกก็จะมีการสร้างพระกริ่งคู่เมืองแกลงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับขนาดหน้าตัก 39 นิ้วนะครับ พระครูสิริภาวนานุโยคนั้น ท่านมีมโนปณิธานว่าสร้างพระไว้แทนตนสร้างกุศลไว้แทนใจเดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมพุทธสถานเสนาสนะต่างๆของวัดพงช้างเผือกเชิญตามผมมาด้านนี้เลยครับ ครับกราบนมัสการครับ
เจริญพร
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านพระครูใบดีกาณัฐพลมหาปัญโย เลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดระยองนะครับจะกราบนมัสการให้พระอาจารย์ได้นำชมอุโบสถของวัดพงช้างเผือกหน่อยพระอาจารย์
เจริญพรมาเดี๋ยว
นะครับนิมนต์นะครับ
อุโบสถ
ครับ
หลังนี้เป็นอุโบสถหลังใหม่นะซึ่งได้สร้าง
ครับ
ทดแทนจากอุโบสถหลังเก่าซึ่ง
โอ้
ได้สร้างมา100 กว่าปีแล้ว
100 กว่าปีครับผม
อุโบสถหลังนี้ก็สร้างเมื่อปี 2538 สร้างประมาณ2
โอ้ครับผมครับ
ปี
ครับ
เสร็จในปี 2540ซึ่ง
อ๋อครับผม
อดีตหลวงพ่อเจ้าวาดเนี่ยท่านได้สร้างเอาไว้
อ๋อ อดีตท่านเจ้าวาดสร้างมาใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่
อ๋ออดีตเจ้าวาดคือ
พระครูนิพัฒนธรรมนาถ
อ๋อครับ
เป็นพระที่พัฒนาวัดนี้
ครับ แล้วพระประธานรูป
พระประธานองค์ประธานนี้เป็นพระพุทธชินราชจำลอง
จำลองครับ
ซึ่งจำลองมาจากจังหวัดพิษณุโลกเลย
ครับวัดมหาธาตุพิษณุโลกเลยนะครับ
ใช่ใช่
แล้วพระอาจารย์ผมเห็นภาพที่สวยนี่เป็นภาพเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างครับ
เป็นภาพว่าจิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับทศชาตินะ
อ๋อ ทศชาตินะครับพระชาติต่างๆของพระพุทธเจ้า
ใช่ ใช่
โอ้สวยมากเลยครับ อ๋อ ทศชาติแล้วอุโบสถนี้นอกจากเห็นพระอาจารย์เปิดตลอดนี้มีการสวดมนต์ยังไงบ้างครับอาจารย์
ใช่ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะ
อ๋อ
จะตอนเย็นเวลาประมาณ 18 นาฬิกาหรือว่า 6 โมงเย็นเนี่ย
ครับ
พระสงฆ์จะทำวัดสวดมนต์นะแล้วก็จะมีญาติโยมพุทธศาสนิกชนมาร่วมสวดมนต์ทำวัดกับพระด้วย
ครับ อ๋อ
ทุกวัน
ทุกวันเลยครับโอ้ดีมากเลย
ทุกวัน ยกเว้นวันพระใหญ่
ครับ
15 ค่ำ14 ค่ำเนี่ยซึ่ง พระต้องลงสังฆกรรมอุโบสถ
ครับอ๋อ
ตอนนั้นวันนั้นจะไม่มีญาติโยมมาทำวัดสวดมนต์
ครับ โอ้โดยเฉพาะปางพุทธเจ้าปรินิพพานนี่สวยมากเลย นะเนาะ
เป็นจุดเด่น
เป็นครั้งสุดท้ายเป็นนะเสด็จดับขันธปรินิพพาน
ใช่
ครับผม รูปทรงจตุรมุขไหมครับอาจารย์
จตุรมุขใช่จตุรมุข
โอ้จตุรมุขนะครับ
สร้าง2 ปี
2 ปีแล้วเสร็จอ๋อครับ
ใช่แล้วก็ เป็นการ ฝังลูกนิมิต
ครับ
งานปิดทองฝังลูกนิมิต
ครับผม ครับท่านผู้ชมครับตามที่ได้ฟังจากท่านพระอาจารย์นะครับจะเห็นว่าอุโบสถของวัดพลงช้างเผือกแห่งนี้เปิดทุกวันนะครับท่านมาที่นี่แล้วอย่าลืมนะครับมาสวดมนต์เจริญจิตภาวนาและยังได้ชมภาพ จิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับทศชาตินะครับต่างๆของพระพุทธเจ้า สวยงามมากครับเดี๋ยวเราจะไปชมจุดอื่นกับท่านพระอาจารย์ขอกราบนิมนต์ครับอาจารย์
เจริญพร
ครับนมัสการครับ ท่านพระอาจารย์ครับจุดที่เราจะไปชมนี่คือวิหารอะไร
เรียกว่าวิหารหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ
ก็คือเป็นองค์พระประธานจาก อุโบสถเก่าที่เราได้รื้อไปนะ
อ๋อ
เราก็ได้อัญเชิญพระประธานองค์เก่าเนี่ยมาไว้อย่างวิหาร
ครับ
หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์อันนี้
อ๋อครับผมเดี๋ยวเราไปชมกัน
นะ
ครับนิมนต์
ซึ่ง หลวงพ่อพระประธานเนี่ย เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย
ปางมารวิชัย
นะได้ปั้นเมื่อ ปีพุทธศักราช 2470
ครับพระอาจารย์พระพุทธปฏิมานี่เป็นปูนหรือเป็น
เป็นปูนปั้น
อ๋อครับ
ซึ่งตามประวัติเนี่ย คือมีพระอาจารย์หมึกเนี่ยซึ่งเดิมท่านอยู่จังหวัดระยองท่านมาปั้นให้
ครับ
นะ ก็
อ๋อ
มันมีเขาประวัติก็มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่
อ๋อครับ
ตอนสมัยที่ ย้ายจากอุโบสถเก่ามาเนี่ย ทำยังไงก็ย้ายไม่ได้
อืมครับ
หลวงพ่อนาถเนี่ยอดีตเจ้าวาดเนี่ยท่านก็ได้ไปให้รถแบ็คโฮ
อืม
เพื่อที่จะมาลาก ทำการเคลื่อนย้ายเนี่ย
ครับ
ทำยังไงก็ลากไม่ไป
อืม
จน รถแบ็คโฮเนี่ยไฟไหม้
โอ้โหครับผม
ต้องไปช่วยกันเอาถังดับเพลิงมาดับ
อ๋อ ครับ
จนสุดท้ายเนี่ยก็ได้ มีการจุดธูป
อืม
แล้วก็นิมนต์พระที่วัดเนี่ยมาสวดชัยมนยคาถา
บอกเก้าครับ ครับผม
แล้วก็เชือกร้อยเอาโยมช่วยกันปรากฏว่าได้เคลื่อนได้ง่ายได้
โอ้สำเร็จเลย
ก็เลยเป็นความศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้
ครับผมครับอ๋อครับแล้วด้านนี้ครับอาจารย์เนี่ยนิมนต์
ด้านนี้จะเป็นรูปปั้นของพระเกจิอาจารย์
พระเกจิอาจารย์นะครับ อันนี้เป็น หลวงปู่ทอง
ใช่
อ๋อองค์นี้รูปนี้หลวงปู่ทอง
จะเป็น ตามชื่อของความเชื่อถือนะหลวงปู่ทอง
ครับ อันนี้หลวงพ่อเงินครับทองเงิน และก็แหวน
แก้ว
แก้วครับท่านผู้ชมครับแก้วแหวนเงินทอง
ทางนู้น
วิหารบุรพาจารย์ที่วัดพงช้างเผือกครับพระเกจิอาจารย์
จะมีญาติโยมเนี่ยมากราบไหว้กันเป็นประจำหลังจากที่มาถวายสังฆทานที่วัดก็จะมากราบพระเพื่อความเป็นสิริมงคล
ครับผมอ๋อ ครับ
นะ เพราะว่าวัดเราถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่นะ
ครับ
มา100 กว่าปีแล้ว
100 กว่าปีครับ
ใช่วัดนี้สร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2427 ประมาณนี้
ครับผม ครับ417นี่คือวิหารบุรพาจารย์เนาะแล้วจุดอื่น
ใช่วิหารหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์
วิหารหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์แล้วจุดอื่นนะครับอาจารย์จะพาเรา
ใช่ จุดอื่นก็จะมีวิหารบูรพาจารย์นะ
ชม ได้
ไปดู
งั้นเราไป
รูปปั้นอดีตเจ้าวาด
เจ้าวาดนะครับ นิมนต์ครับ นี่เป็นวิหาร
เป็นวิหารบูรพาจารย์
บูรพา ครับ
ซึ่งได้ทำการ หล่อรูปเหมือนอดีตเจ้าวาดนะก็ที่นี้จะมีอยู่5
ครับผม
องค์
ครับ
ที่ว่าสำคัญ ก็จะเป็น หลวงพ่อพระราชอริยคุณทานอดีตเจ้าจังหวัดระยอง
อ๋อ อ๋อเนี่ย อดีตเจ้าวาดอ๋อ
ก็จะเป็น
ครับผม
อันนี้ก็เป็น พระครู บุรพการสังฆบุรพทิศ
อ๋อ
หลวงพ่อคูณ
ครับผม
นี่จะเป็นหลวงพ่อชมนะ
หลวงพ่อชม
ใช่
ครับแล้วเนี่ย
หลวงพ่อนาถ
อ๋อ
คุณนิพัฒน์ธรรมนาถที่ได้สร้างโบสถ์นะ
ครับผม
แล้วก็
อีกรูปหนึ่งก็
หลวงพ่อมาลัยอดีตเจ้าคณะจังหวัดระยอง
อ๋อ แสดงว่าวัดพงช้างเผือกของเรามีอดีต
เจ้าคณะจังหวัดระยอง
เจ้าจังหวัด
สองรูป
สองรูปด้วยกันโอ้
ใช่ใช่
ครับผม
แล้วก็หลวงพ่อประจำที่เป็นรองเจ้าคณะจังหวัดระยอง
เป็นรองเจ้าจังหวัดด้วยนะครับ อ๋อ
อันนี้เป็นดำริของหลวงพ่อเจ้าวาดองค์ปัจจุบัน
ครับ
ท่านได้ดำริในการก่อสร้าง
ก็สร้างไว้
แล้วก็สร้าง รูปเหมือน เพื่อที่ให้ญาณุศิษย์ได้มาเคารพบูชา
เคา รพบูชาที่นี่เลย ครับมาถึงแล้วอาคารนี้คืออาคารอะไรครับอาจารย์
อันนี้เขาเรียกว่าอาคารหอประชุมสงฆ์ภาค 13 นะ
โอ้โถงมากใหญ่มากเลย
เป็นอาคาร
คณะสงฆ์ภาค 13 ก็จะมาประชุมกันที่นี่
ใช่คือเป็นดำริของหลวงพ่อเจ้าคณะภาค
ครับ
พระเดชพระคุณพระพรหมกวีนะ เจ้าคณะภาค 13 ท่านมาเห็นแล้วท่านก็ดำริว่า
ครับ
น่าจะสร้างอาคารหอประชุมสงฆ์สำหรับ 13ไว้ สำหรับ ต่างจังหวัดนะเพื่อเวลาที่ เจ้าคณะพระสังฆาธิการในเขตปกครองภาค 13 ก็คือชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดเนี่ยนะจะได้มาประชุมกันใกล้ๆไม่ต้องเข้าไปในกรุงเทพนะ ก็จะมีการประชุม เจ้าคณะพระสังฆาธิการ
ปีหนึ่ง
จะประชุมตามมติมหาเถรสมาคม
กี่ อ๋อ ตามมติมหาเถรสมาคม
ปีหนึ่งก็2 ครั้ง
สองครั้งอาจารย์ ตรงนี้ผมว่าเหมาะเลยทั้งเพราะว่าภาค 13นี่ประกอบด้วยจังหวัด
จังหวัดชลบุรี
ชลบุรี
ระยอง
ระยอง
จันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราด
จันทบุรีตราด
4 จังหวัด
เป็นกึ่งกลางเลยเนาะผมว่าเนาะ
ใช่ใช่
ครับโอ้ครับ
ก็สะดวกนะเพราะว่า ถ้าเข้าไปประชุมในกรุงเทพหรือที่วัดกัลยาเนี่ยก็จะลำบากหน่อย
ครับผมถือว่าเป็นศูนย์รวม
ท่านหลวงพ่อเจ้าคณะภาคท่านก็เลยมีดำริว่าเอ้างั้นท่านยอมลำบากท่านออกมาเองดีกว่า
ครับ
นอกจากใช้เป็นที่ประชุมแล้วก็ ยังจะเป็น
ปฏิบัติธรรมได้ไหม
ใช่เป็นสำนักปฏิบัติธรรมด้วยใช้สำหรับการอบรมนะ
ปฏิบัติธรรม
ที่วัดนี้จะมีโครงการอบรมพระวิปัสสนาจารย์ ทุกปี
ครับ
นะ แล้วก็จะเป็นการอบรม วิปัสสนาจารย์สำหรับพระอุปัชฌาย์ใหม่
ครอบชาใหม่
แล้วก็เจ้าอาวาสใหม่
เจ้าวัดใหม่ครับ
ในเขตภาค 13เนี่ยก็จะมา อบรมกันที่นี่นะ
ครับได้หลายต่อเลยได้หลายประโยชน์เลยครับผม
แล้วก็ใช้ในการอบรมนักเรียนด้วยนะนักเรียนหรืออะไรเงี้ย
ครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่จุด ที่จะสร้างพระกริ่งเมืองแกลงองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยจะนมัสการถามพระอาจารย์ว่าขนาดความใหญ่ของพระกริ่งองค์นี้เท่าไหร่ครับอาจารย์
พระกริ่งที่เราจะสร้างเนี่ย ขนาดหน้าตักกว้าง10 เมตร
ครับ
10 เมตร สูงก็น่าจะประมาณ10 กว่าเมตรนะ
10 กว่าเมตรครับถือว่าเป็นใหญ่ที่สุดในประเทศไทยไหมครับ
ใช่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
อ๋อ ครับ
ซึ่งเป็นดำริของหลวงพ่อพระครูสิริภาวนานุโยคนะรองเจ้าจังหวัดใช่
ครับท่านรองเจ้าคณะจังหวัดระยอง
ท่านจะสร้างไว้ให้เป็นพระประจำอำเภอ
อ๋อครับ
เป็นพระประจำอำเภอแกลงท่านบอกว่า
อำเภอแกลง
สิ่งเคารพบูชาเราน่าจะมีอะไรเป็นประจำอำเภอแกลงให้คนชาวอำเภอแกลงได้ภาคภูมิใจ
ครับ ถ้าดูจากฐานที่วางท่อไว้นี่ก็น่าจะ
นี่เป็นการเตรียมงานวางศิลาฤกษ์นะวางศิลาฤกษ์
ครับ จะมีวันไหนครับอาจารย์
วันที่ 24 เมษายน
24 เมษายน
จะทำพิธีวางศิลาฤกษ์
ครับ ก็เรียนเชิญเนาะพุทธศาสนิกชนถ้าอยากจะมาร่วมบุญใหญ่ในการสร้างพระกริ่งเมืองแกลงไว้ประจำอำเภอของเรา
ใช่
นะครับก็สามารถมาที่ได้ที่วัดพลงช้างเผือกอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ใช่ ติดต่อมาที่วัดก็ได้หรือจะเข้าไปในเพจวัดพลงช้างเผือกนะก็มีรายละเอียดอยู่
ครับ ครับผม ครับ
นะ หรือว่าจะโอนผ่านบัญชีธนาคารเราก็จะมีอยู่ในแจ้งไว้ในเพจวัดพลงช้างเผือก
ครับ โอเคได้ครับ
พิมพ์ภาษาไทยเลยว่าวัดพลงช้างเผือก
ครับก็จะขึ้นมาเลยนะครับ
ใช่
ครับท่านผู้ชมครับจุดที่เรายืนอยู่นี้ก็คือด้านหน้าพระกริ่งเมืองแกลงนะครับซึ่งจะสร้างองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่วัดพลงช้างเผือกนี่นะครับ รูปนี้ก็เป็นรูปจำลองใช่ไหมครับอาจารย์
เป็นพระกิ่งองค์ปฐมซึ่งเราได้สร้างมา
องค์ปฐม ครับ
5 ปีแล้ว
ครับ อยากให้พระอาจารย์เน้นย้ำหน่อยว่าพระกิ่งที่เราจะสร้างใหญ่ที่สุดใน ประเทศไทยเนี่ยมันขนาดสูงเท่าไหร่หน้าตักเท่าไหร่ครับ
หน้าตักกว้าง10 เมตร
10 เมตรนะครับ
หน้าตักกว้าง10 เมตร
สูงนะอาจารย์สูง
สูงน่าจะประมาณ 12-16 เมตร
ครับ 12 ถึง
นะ
16 เมตรซึ่งจะทำพิธีวางศิลาฤกษ์
ใช่
ในวันที่
วันที่ 24 เมษายน
ครับ
2564 ที่จะถึงนี้แหละ
ครับ ครับ ในการนี้ต้องกราบนมัสการขอบพระคุณพระครูใบดีกาณัฐพลมหาปัญโยเลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดระยองไว้เป็นอย่างสูงขอกราบนมัสการนะครับ
เจริญพร
ครับ
ขอบคุณท่านดร.ศิรวัฒน์นะครับและสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับกับผมนาวาตรีพรพยนต์เกลื่อนรัตน์ อนุศาสอดีตอนุศาสนาจารย์และก็ อาจารย์หน่วยวิทยาบริการมหาจุฬาจันทบุรีนะครับวันนี้เราได้เดินทางมาถึงวัดพลงช้างเผือกอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ เพื่อเยี่ยมชมโบราณสถานสถานที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมและศูนย์ประชุมพระสังฆาธิการ ภาค 13 ในภาคตะวันออกทั้งหมดนะครับซึ่งขณะนี้ผมอยู่กับท่านอาจารย์พระครูสิริ ภาวนานุโยค
เจริญพร
ท่านรองเจ้าคณะจังหวัดและเจ้าวาดวัดพลงช้างเผือกนมัสการพระอาจารย์ด้วยความเคารพครับ
เจริญพรครับ
ครับวันนี้ดีใจได้มีโอกาสมาพบกับพระอาจารย์นะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตเรียนถามนะครับว่า พระอาจารย์คนที่นี่หรือเปล่าครับ
อาตมาไม่ใช่คนที่นี่นะ อาตมาเป็นคน
<laughs>
เกิดสมุทรสาครอำเภอบ้านแพ้วนะแล้วก็
อ๋อ
ย้ายมา พ่อแม่พาย้ายมาตั้งสมัยตอนอายุ7 ขวบได้
ครับผม
ไปอยู่อำเภอปลวกแดง ก็ได้มาเรียนได้มาศึกษา
อ๋อ
อยู่ที่อำเภอปลวกแดงมาโตที่นี่นะ
ครับผมครับผม แล้ว ทำไปทำมายังไงถึงได้มาเป็นเจ้าวาดวัดพลงช้างเผือกที่นี่แหละครับ
อ๋อก็หลังจากที่บวชแล้วเนี่ยบวชที่ วัดแม่น้ำคูอำเภอปลวกแดง พอบวชเสร็จแล้วก็อาตมาก็ได้ศึกษาเรียนนักธรรมตรีโท แล้วก็ ทีนี้ก็การเรียนก็มันไม่มีใครสอน ก็เลยย้ายมาอยู่ที่สำนักเจ้าคณะจังหวัด
อืม ครับผม
ซึ่งท่านตอนนั้นท่านเป็นอุปัชฌาย์อยู่ ก็มาพอดีท่านเปิดเรียนบาลี ก็เลยถือโอกาสมาเรียนทั้งบาลีทั้งนักธรรม ได้นักธรรมเอกแล้วก็ประโยคสี่
อืม ครับครับ
นะแล้วก็อยู่มาจน
เรียกว่ามีภูมิ พอสมควร
25 พรรษา
ครับผม
พอดีเจ้าวาดที่นี่เขาว่าง
อืม
เขา พระเดชพระคุณเจ้าคณะภาค
ครับ
ท่านสั่งการให้มาเป็นเจ้าอาวาสก็เลยต้องมา
<laughs> ครับก็กราบขอบพระคุณพระอาจารย์นะครับเพราะว่าผมก็ คนสามย่านนี้เองครับญาติพี่น้อง ทางโยมแม่ผมทางนี้ก็มีหลายคนพวกนามสกุลงามละเมียดพวกเจริญรวยพวกนี้นะฮะ
จ้ะ อ๋อ
ผมก็ไปอยู่ทางวัดสารนาถอยู่ทางด้านโน้นหัวตลาดโน้น
อืม ใช่ใช่
มาเห็นวัดพงช้างเผือกนี่ แปลกหูแปลกตาเพราะผมก็ไปอยู่ที่อื่นมานานเหมือนกันนะครับ พระอาจารย์มีภูมิความรู้ในเรื่องงานก่อสร้าง ยอดเยี่ยมมากทีเดียวนะจัดวางเสนาสนะอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ย
จริงๆก็ไม่ได้มีความรู้อะไรหรอกโยมก็ส่วนมากเสนาสนะท่านก็อดีตเจ้าวาดองค์ก่อนๆเขาก็สร้างไว้แล้ว
ครับครับครับ
แต่ว่า เรามาอยู่เราก็ต้องพัฒนาปรับปรุงเพราะว่าตามจุดประสงค์ของท่านพระเถระผู้ใหญ่ที่ท่านให้เรามาเป็นเจ้าวาดก็
อืม
จุดประสงค์ก็คือให้มาพัฒนาวัด
ครับครับ
ก็เลยต้อง แสดงฝีมือให้ท่านเห็นหน่อย
<laughs>
ก็พยายามใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถเนาะ
ครับ
ก็ไปเราไปศึกษาที่ไหนไปทัศนศึกษาที่ไหนเห็นพอไปดูวัดดูวาอารามก็
อืม
อันไหนก็สร้างสวยๆงามแล้วก็จดแล้วก็จำมาพัฒนาบ้านเรา
ครับผมนิมนต์ถวายเวลาตรงนี้ให้พระอาจารย์
ใช่
แนะนำให้โยมรู้จักเลยครับที่วางอยู่ด้านซ้ายของพระอาจารย์เนี่ยคืออะไรครับ
อันนี้ก็เป็นโมเดล พระกริ่งเมืองแกลงซึ่งอาตมาก็ มีความดำริที่จะสร้างนะ คืออาตมาเนี่ยก็ตามที่กล่าวไปแล้วก็ไม่ใช่คนแกลงนะแต่เมื่อมาอยู่เมืองแกลงแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็มีความรักผูกพันกตัญญู ต่อสถานที่ที่มาอยู่ แล้วก็พิจารณาว่าเอ๊ะเรามาอยู่เนี่ยเราจะทำอะไรให้กับอำเภอแกลงได้บ้าง นะก็มองไปมองมา ก็ไม่เห็นอย่างอื่น ก็ ลองสืบเสาะดูว่า พระคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอแกลงเนี่ยมีไหมเพราะเมืองแกลงอำเภอแกลงเนี่ยเป็นเมืองแกลงมาก่อนสมัยเก่าตั้งสมัยจันทบุรีจันทบูรณ์นะ
เมืองแกลงเมืองแกลงครับ ครับผม
ก็สืบดูแล้วก็ไม่มีพระคู่บ้านคู่เมืองอยู่ ก็เลยว่า อยากจะสร้างพระใหญ่ อยากสร้างพระใหญ่ให้อำเภอแกลงเนี่ยให้พี่น้องชาวอำเภอแกลง
ครับ
ได้เป็นที่เคารพกราบไหว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นอัตลักษณ์เป็นสัญลักษณ์เป็นความภาคภูมิใจของคนอำเภอแกลงว่าเรามีพระคู่บ้านคู่เมืองของเราอยู่
อือฮึ ครับผมครับผม
นะอาตมาก็เลย จะดำเนินการจัดสร้างโดย ก็ปรึกษา หลายๆส่วน นะปรึกษาทางคณะกรรมการวัดนะวิยาแล้วก็ไปปรึกษาคณะสงฆ์ของอำเภอแกลง นะคณะสงฆ์อำเภอแกลงก็มีความเห็นชอบสนับสนุนเต็มที่
อืม
แล้วก็ไปปรึกษาท่านนายอำเภอแกลง
ครับ
นายอำเภอแกลงท่านก็ยินดี ให้การสนับสนุน
ครับ
อาตมาก็ไปปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะจังหวัดท่านก็เป็นคนแกลงอยู่แล้ว
อ๋อ
ท่านก็ยิ่งอนุโมทนาบอกว่าดีท่านทำได้ก็ดีเขาก็จะช่วยเต็มที่
<laughs> ครับผม
แล้วมีโอกาสได้เจอท่านผู้ว่าซึ่งตอนนี้ก็เป็นผู้ว่าของคนระยอง
อืม
นะท่านเป็นคนอำเภอบ้านค่าย
ครับผม
ก็คุยกันง่ายเป็นกันเอง ก็เลยเจริญพรท่านบอกว่าเดี๋ยวอาตมาจะ ทำพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างพระกริ่งเมืองแกลงจะเชิญท่านมาเป็นประธาน
ครับครับ
อันนี้คือการที่เราไปหาแนวร่วม <laughs> หาแนวร่วมก่อนทุกภาคส่วนเพื่อจะต้องเพราะว่าอันนี้เป็นโครงการใหญ่พอสมควรนะ
<laughs> ใหญ่ใหญ่จริงๆครับอาจารย์ไหม
คือพระกริ่งที่จะทำนี่เป็นพระกริ่งเมืองเป็นพระกริ่ง ให้ชื่อว่าพระกริ่งเมืองแกลงเพื่อจะได้สอดคล้องกับอำเภอแกลงแต่จริงๆแล้วเนี่ยพระกริ่งเนี่ยชื่อเดิมของท่านก็คือพระคุรุไภสัชพระพุทธเจ้า
อ๋อ
ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าในอดีตซึ่งมีบุญญาบารมีมาก นะซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของคนในแถบเอเชียตั้งแต่ทิเบตมาจีนมาญี่ปุ่นมาไต้หวัน
อืม
นะเวียดนาม คำมาเห็นนี่ลาวนี่มีหมดนะมีแต่ประเทศไทยที่ยังไม่เคยสร้างใหญ่ที่สุด
ครับ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
อาตมาก็เลยจะสร้างพระกริ่งเมืองแกลงองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ครับ ครับ
นะซึ่งหน้าตัก10 เมตร
ครับผม
ใช้โลหะคือทองเหลืองนะ ก็งบประมาณในการก่อสร้างทั้งหมดทั้งอาคารด้วยทั้งองค์พระด้วยนี่ก็อยู่ประมาณสัก40 ล้าน
ครับผมครับผม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการใหญ่พอสมควรอยู่ แต่ก็อาตมาก็คิดว่ามันต้องค่อยเป็นค่อยไปนะโครงการใหญ่ๆเนี่ยเราจะไม่ได้ทำวันเดียวเสร็จแล้วแต่ว่าถ้าใครมีศรัทธาอยากจะร่วมกันสร้างตำนานสร้างพระครูบ้านครูเมืองเนี่ยก็ขอเชิญมาร่วมกัน
<laughs> ครับผม ครับผมครับผม
นะฝากฝัง เอาไว้เป็นอนุสรณ์ให้แก่ชีวิต
ครับผม
นะซึ่งแล้ว อาคารพระกริ่งเมืองที่รองฐานรองพระกริ่งเนี่ยอาตมาก็จะทำเป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน
อืม
นะอาคารเนี่ยมันจะเป็นตึก2ชั้นนะ ก็กว้าง30ยาว 40 นะในภายในก็จะจัดเป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านในคน
ครับผม
มาศึกษามาทัศนศึกษาเด็กนักเรียนก็ดีหรือใครก็แล้วแต่เนี่ย
อืม ครับ
มาไหว้พระด้วยพระครูบ้านครูเมืองด้วยแล้วก็มาศึกษาพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านด้วยอันนี้แนวคิดที่อาตมาจะทำจะสร้างตรงนี้
อืมครับ
นะก็ กำหนดการจะวางศิลาฤกษ์ กำหนดเดิมก็วางไว้25 เมษายนนะ25 เมษายน 2564 นี่แหละแต่ตอนนี้ก็ต้องดูเหตุการณ์โควิดก่อน
ครับผม <laughs> ครับผม
ว่ามันจะสามารถวางได้ไหมถ้าไม่ได้ก็คงจะต้องเลื่อน
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นญาติโยมที่จะมาร่วมทำบุญวางศิลาฤกษ์ก็ต้องคอยฟังข่าวสารทางวัดด้วยเหมือนกัน
ครับผมครับผม
จ้ะก็ อันนี้ก็ เพื่อ สร้างไว้เป็นตำนาน
<laughs> ก็ทางทีมงานธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมก็ถวายกำลังใจให้กับพระอาจารย์นะครับ
ก็ขอบใจจ้ะ
ท่านผู้ฟังที่มีความสนใจจะร่วมโครงการกับท่านอาจารย์พระครูสิริภาวนานุโยคครับก็เราจะมีหมายเลขโทรศัพท์ไว้ข้างล่างให้ติดต่อสอบถามหรือจะมาที่เมืองแกลงมาที่วัดพลงช้างเผือกมาคุยกับพระอาจารย์ก็ได้นะครับผมได้คุยกับพระอาจารย์มา ก่อนเข้ารายการนี้แล้วก็มีความรู้สึกว่าในฐานะที่เป็นคนสำย่านก็มีความรู้สึก ซึ้งในน้ำใจนะฮะที่คนมันแพ้ว <laughs> มาพัฒนามาทำให้บ้านเมืองของเราเจริญขึ้นนะครับสุดท้ายนี้ครับพระอาจารย์ ขอให้พระอาจารย์ให้พรกับญาติโยมที่ชมรายการของเรานี้แล้วก็จะปิดท้ายด้วย ธรรมะอะไรก็ตามอัธยาศัยกราบรัตนาครับอาจารย์
ก็ ขอเจริญพรสำหรับญาติโยมที่ติดตามรายการ ของทางสถานี วันนี้ก็ได้มาที่วัดพลงช้างเผือก อาตมาภาพ ก็ในช่วงนี้ก็มีความห่วงใย ศรัทธาสาธุชนญาติโยมทุกท่านเนี่ย ด้วยสภาพสถานการณ์โรคภัยไข้เจ็บโรคโควิดซึ่งระบาดไปนี้เนี่ย เราก็จะต้องมี จิตใจที่ มั่นคงเข้มแข็งแล้วก็มีสติมีปัญญา รักษาสุขภาพรักษาเนื้อรักษาตัวของเราให้ดีอย่าตั้งอยู่ในความประมาท เพราะว่าพุทธเจ้าตรัสความประมาทเป็นหนทางแห่งความตายถ้าเราไม่ประมาทเราก็จะไม่ตาย
ครับ
นะเพราะนั้นก็ให้รักษาเนื้อรักษาตัวปฏิบัติตาม หลักปฏิบัติของทางสาธารณสุขที่เขาประกาศนะให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ
สาธุกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์พระครูสิริภาวนานุโยคนะครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับรายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมณวัดพลงช้างเผือกกับท่านพระครูสิริภาวนานุโยครองเจ้าคณะจังหวัดระยองเจ้าอาวาสวัดพลงช้างเผือกนะครับก็ครบถ้วนสมบูรณ์แต่เพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าเราจะไปแสวงบุญแสวงธรรมกันที่ไหนต่อโปรดติดตามนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงยิ่งและ
เจริญพร
ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ